Welcome back to my YouTube channel THE Smartphone Secret และขอต้อนรับกลับสู่อีกหนึ่งการเปิดเผยความลับของสมาร์ทโฟนที่กำลังมาแรงที่สุดในปีนี้ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Oppo ที่มีชื่อว่า Oppo R22 Pro 5G สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมนวัตกรรมล้ำสมัย การออกแบบหรูหราและพลังการประมวลผลที่เร็วแรงแบบสุดขั้ว พร้อมหรือยังที่จะเปิดเผยความลับของมันไปพร้อมกัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Oppo R22 Pro 5G มาพร้อมกับตัวเครื่องกระจกโค้ง 3D ที่ไร้รอยต่อโครงสร้างเฟรมอลูมิเนียมคุณภาพสูงทำให้ตัวเครื่องดูหรูหราและพรีเมียมยิ่งขึ้น สีของตัวเครื่องมีให้เลือกอย่างสวยงาม เช่น Aurora Blue และ Cosmic Black ที่สะท้อนแสงเปล่งประกายเมื่ออยู่ภายใต้แสงไฟ หน้าจอเต็มตาขนาดใหญ่ที่มาพร้อมขอบจอบางเฉียบและกล้องหน้าแบบ punch hole ทำให้การรับชมคอนเทนต์เต็มอรรถรสยิ่งขึ้น หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.9 นิ้วความละเอียด Full HD บวกของ R22 Pro 5G ให้ภาพที่คมชัดสีสดใสและคอนทราสต์ที่ลึกด้วยอัตรา refresh rate 120 Hz และ Touch Sampling Rate ที่สูงถึง 240 Hz ทุกการเลื่อนหน้าจอการเล่นเกมหรือการชมวิดีโอลื่นไหลอย่างน่าทึ่งรองรับ HDR 10 บวกทำให้ดูหนังหรือเล่นเกมมีความสมจริงและคมชัดแม้ใช้งานกลางแดดจ้า ด้านประสิทธิภาพ Oppo R22 Pro 5G ใช้ชิปเซ็ตตัวแรง Snapdragon 8 Gen 2 ซึ่งผลิตด้วยเทคโนโลยีขนาด 4 นาโนเมตรที่ทั้งประหยัดพลังงานและมีประสิทธิภาพสูงสุด ทำงานร่วมกับ RAM LPDDR5X ขนาด 12 GB และพื้นที่เก็บข้อมูลแบบ UFS 4.0 สูงสุดถึง 512 GB จึงสามารถรันหลายแอปพร้อมกันเล่นเกมกราฟิกสูงหรือถ่ายวิดีโอ 4K ได้แบบไม่สะดุดอีกทั้งยังมีฟีเจอร์เพิ่มแรมเสมือนอีก 8 GB ทำให้รวมแล้วมีแรมสูงสุดถึง 20 GB การเล่นเกมบน Oppo R22 Pro 5G เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจมาก ด้วย GPU Adreno 740 ที่ให้กราฟิกคมชัดเฟรมเรทนิ่งพร้อมระบบระบายความร้อนแบบหลายชั้นที่ป้องกันเครื่องร้อนเกินไปขณะเล่นเกมหนัก โหมด Game Boost ยังช่วยเร่งประสิทธิภาพและให้ระบบสั่นแบบ 4D เพื่อเพิ่มความสมจริงขณะเล่นเกม กล้องหลังแบบ Quad Camera ของ R22 Pro 5G ประกอบด้วยกล้องหลัก 108MP ที่มีรูรับแสง f 1.6 ให้ภาพที่ละเอียดและสว่างแม้ในที่แสงน้อย กล้อง Ultra Wide 12MP กล้อง telephoto 10MP ซูม optical 3 เท่า และกล้อง macro 5MP ครบเครื่องสำหรับทุกสถานการณ์การถ่ายภาพ ฟีเจอร์ AI ช่วยปรับภาพให้คมชัดสดใสไม่ว่าจะเป็นโหมดกลางคืน โหมดบุคคล หรือ HDR Boost ก็ทำได้อย่างมืออาชีพ การถ่ายวิดีโอก็โดดเด่นไม่แพ้กัน รองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียด 4K ที่ 60 fps พร้อมระบบกันสั่น Ultra Steady ทำให้วิดีโอมีความนิ่งและคมชัด แม้ถ่ายในขณะเคลื่อนไหว กล้องหน้าความละเอียดสูงถึง 50MP มาพร้อมโหมด Beauty AI และโหมดถ่ายกลางคืนทำให้การถ่ายเซลฟี่หรือวิดีโอคอลมีคุณภาพสูงแม้ในที่แสงน้อย ระบบปฏิบัติการ ColorOS 14 ที่พัฒนาบน Android 14 มอบประสบการณ์การใช้งานที่ลื่นไหล มีฟีเจอร์อัจฉริยะมากมาย เช่น Air Gesture สำหรับควบคุมโดยไม่ต้องสัมผัสหน้าจอ Smart Sidebar สำหรับเข้าถึงแอปด่วนและ Flex Drop สำหรับแบ่งหน้าจอหรือเปิดหลายแอปพร้อมกัน การจัดการความเป็นส่วนตัวได้รับการปรับปรุงอย่างยอดเยี่ยม แบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการใช้งานตลอดวันแม้เปิด 5G เล่นเกมหรือสตรีมวิดีโอก็ยังเหลือเฟือ ไฮไลท์คือระบบชาร์จไว 100W SuperVOOC ที่สามารถชาร์จเต็ม 100%ภายใน 25 นาที นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จไร้สาย 50W และการชาร์จย้อนกลับแบบไร้สายใช้งานได้สะดวกในทุกสถานการณ์ การเชื่อมต่อจัดเต็มรองรับ 5G หลายคลื่นความถี่ Wi-Fi 6E Bluetooth 5.3 GPS แบบ Dual Band และ NFC เสริมด้วยลำโพงคู่สเตอริโอพร้อม Dolby Atmos ให้เสียงที่กระหึ่มและชัดเจนเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมระบบสแกนนิ้วบนหน้าจอมีความแม่นยำสูง และยังรองรับ Face Unlock เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการปลดล็อก Oppo R22 Pro 5G ยังมาพร้อมความทนทานระดับ IP68 กันน้ำกันฝุ่น และกระจกกันรอย Gorilla Glass Victus 2 ที่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังช่วยปกป้องเครื่องจากรอยขีดข่วนและการตกหล่น เมื่อพิจารณาทุกองค์ประกอบแล้ว Oppo R22 Pro 5G คือสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องและคุ้มค่าที่สุดในระดับเรือธง ด้วยดีไซน์หรูหรากล้องคุณภาพระดับโปรจอภาพสวยงามชิปเซ็ตตัวแรง และระบบชาร์จไวที่ล้ำหน้ากว่าคู่แข่งหลายแบรนด์ มันไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟน 5G ธรรมดาแต่มันคือนวัตกรรมที่มอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับผู้ใช้ทุกคน และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Oppo R22 Pro 5G สมาร์ทโฟนที่ไม่ได้มีดีแค่ภายนอก แต่ภายในก็อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง หากคุณกำลังมองหาโทรศัพท์ Android รุ่นใหม่ที่ตอบโจทย์ทุกด้านไม่ว่าจะใช้งานทั่วไปถ่ายภาพหรือเล่นเกม Oppo R22 Pro 5G คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง The Smartphone Secret เพื่อรับชมรีวิวมือถือรุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวเจาะลึกฟีเจอร์ลับ และการเปรียบเทียบแบบจัดเต็มในทุกสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณที่รับชมครับ ค่ะ